เลย ตั้งนี้เลย
ตั้งนี้เลยบ่ครับ
ค่ะ ตั้งนี้เลย
ตั้งนี้เลยบ่ครับผม
ค่ะ จักบาทคะ
250 ครับผม
250
แม่นครับ 250 ครับ
ค่ะ โอ๊ย โทรหาอีเสี่ยวก่อนนะ จั่งได้ยินข่าวเขาไปส่งแก๊สเมื่อวาน ฮัลโหล อีเสี่ยว เออ ฉันมีเรื่องสิเม้ามอยกับเธอ แม่น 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 ฉันได้ยินข่าวเขาซากันในบ้านว่า คนส่งแก๊สน่ะของใหญ่แฮง ฉันก็เลยสิโทรมาถามเธอ ว่าเขาไปส่งแก๊สนั่นเธอเมื่อวานน่ะ เป็นจั่งใดแน่ บ่ โอ้ย สมคำล่ำลือมันบ่เธอ บ่ อุ๊ย ก็สิโทรสั่งแก๊สบ้างแล้วล่ะ ได้ แค่นี้ก็ได้ สิโทรสั่งแก๊สก่อน โอเค เฮ้ย อีเสี่ยวว่าใหญ่แฮง แบบนี้กูต้องโทรสั่งแก๊สแล้ว ฮัลโหลค่ะ เฮียตีร้านแก๊สบ่คะ ค่ะ ให้ลูกน้องเอาแก๊สมาเปลี่ยนให้แหน่เด้อ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
มาแล้ว
เจ๊ครับผม เอาไว้ไสน้อครับเจ๊
ตั้งนี้เลยค่ะ ตั้งนี้เลย ตั้งนี้เลย
ตั้งนี้เลยบ่ครับ
ค่ะ ตั้งนี้เลย
ตั้งนี้เลยบ่ครับผม
ค่ะ จักบาทคะ
250 ครับผม
250
แม่นครับ 250 ครับ
ค่ะ
อิหยังครับเจ๊ อยากกินน้ำบ่ครับ
ฮะ
อยากกินน้ำบ่ครับ
ก็อยากอยู่ค่ะ
โอ้
จะให้กินอยู่บ่
น้ำมันยังเหลือนิดหน่อยนึงครับผม
เป็นหยังค่ะ ดูดเองก็ได้ ใหญ่ปานนี้น้ำสิน้อยอยู่บ่
น้ำมันก็บ่หลายปานใดครับ
ป๊าด บ่หลายก็กินแล้วกู มาติละอ้าย
จะกินอยู่บ่ครับ
กินอยู่ มา มาอ้ายมา
น้ำผมได้มาบ่หลายครับผม เอ้า
น้ำอันนี้บ่
เอา กับผมพกน้ำมาจังซี่ตลอดครับ
เอ้ย ขวดน้ำบ่นี่
ก็ขวดน้ำครับผม ผมเอาไว้จะกินตอนเฮ็ดงานครับผม เจ๊ว่าจั่งใดครับ
โอ้ย จะพกไว้หม่องใหม่บ่ได้บ่อ้าย
ฮะ
จะพกไว้หม่องใหม่บ่ได้บ่ จะเป็นกระเสียบไปนี่
ผ้ามันเดบครับ ก็เลยยัดไว้จะกินจั่งซี้ครับผม ยามขับรถมามันก็ได้เอาขึ้นกินสบาย ก็จับแก๊สมานำครับ
เสียอารมณ์ ข่อยจำได้ว่าแก๊สข่อยยังอยู่ อ่ะ อ้าย เอาไปคืน เซาเอาแล้วแก๊ส
บ่เอา
บ่เอา ลืมว่าแก๊สข่อยยังอยู่ เอาไป เอาไปคืน
มันแม่นอยู่บ่ล่ะเจ๊
แม่น แก๊สข่อยยังอยู่ เอาไปคืน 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 เซาเอาแล้วแก๊ส เซาเอาแล้ว
โอ้ย มันแม่นอยู่บ่
แม่น เอาไป
เฒ่าแก่ผมสิด่าเด้นี่
ข่อยสิโทรบอกเฒ่าแก่เจ้าเอง เอาไป เอาไป เอาไป
โอ้ย เว้าแล้วว่าแก๊สเต็มอยู่ ไปก่อนครับกะซั่น
ทำเพีย กูแม่นอันนั้น ขวดน้ำโพดโพ